ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา ช่วงนี้ลุงมาภาคใต้ครับ แล้วก็มาเยี่ยมสวนไผ่ต่างๆที่อยู่ในภาคใต้ ก็บังเอิญมาเจอสวนไผ่ของหาดใหญ่ที่อยู่ในกลางใจเมืองนะครับ แล้วก็ขออนุญาตมาเยี่ยมชมแล้วก็พาชมก็คือสวนไผ่คนเมืองของลุงมิตรครับทำสวนไผ่มากี่ปีแล้วครับนี่
จริงแล้วพอลาออกก็ประมาณห้าปีหกปีแล้ว
ห้าถึงหกปีนะอันนี้ครูมิตรเนาะ
ครับ ผมอยู่สาธารณสุขจังหวัดเมื่อก่อนแต่ว่าก็
โอ้เป็นสาธารณสุขไม่ใช่ครูหรือว่าเป็นครูเลย
เป็นไม่อยู่นักวิชาการสาธารณสุข
อ๋อเป็นนักวิชาการสาธารณสุข
แต่ว่าก็ไปสอนราชภัฏสอนอะไรพวกนี้มอะไรอยู่
อ๋อเขาเลยเรียกครู เราก็เลยว่าเอ๊ะเป็นครูอ่ะแต่อย่างนี้อ่าถึงตรงนี้นี่ สร้างมาเมื่อกี้บอกห้าหกปีเหรอ
ครับเป็นศูนย์การจัดการเรียนรู้เรื่องด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมมากกว่า
อ๋อ อ๋อไม่ได้หวังเรื่องเงินอะไรมากมายอย่างนั้น
คือต้องการไม่ ไม่ไม่ได้หวังเลยไม่ไม่ได้หวังเลยครับไม่หวัง
อ๋ออย่างนั้นเราจะได้เข้าใจว่าคือแนวคิดของแต่ละท่านในการสร้างสวนไผ่เนี่ยถ้าหวังเงินเลยเนี่ยที่นี่ก่อนนะที่นี่แถวๆนี้ถ้าหวังเงินจากสวนไผ่เนี่ยมีไหมเขาทำกันแล้วก็เขาทำรายได้กันยังไงนี่พอทราบไหมลุงมิตรพอทราบไหม
ใน ในละแวกนี้นะยังไม่มีคนทำเป็นรับเป็นสัตว์มีปลูกบ้านละกอสองกอ
อ่า อ๋อเป็นแนวนั้น
ครับแต่ว่าของผมนี่จริงๆแล้วเหมือนปีที่แล้วก่อนที่เป็นสโตรกกันนะ
ครับ
ผมก็เก็บได้ปีนึงเป็นหลักประมาณสามหมื่น
อ๋อ
ปีละแต่ว่ามันเป็นแบบความสุขเล็กๆของคนที่ทำสวนนะนะแต่เราไม่ได้หวัง ไม่ได้ทำเชิงเศรษฐกิจไม่ได้เชิงธุรกิจอะนะ
อ่าอ่าอ่า ที่ที่ว่าโทษทีแล้วเราจะลืมอ่าที่ว่ารายได้หลายหลายหมื่นสามสี่หมื่นเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการขายพันธุ์ไผ่ขายหน่อไม้ขายลำหรืออะไรยังไงครับส่วนใหญ่
ขายขายหน่อไม้อย่างเดียวครับ
ขายหน่อไม้อย่างเดียวเลยอ่าทีนี้หน่อไม้ที่ว่าเนี่ยขอชมหน่อยได้ไหมครับไปเราเราตรงนี้เราขอขอให้ลุงมิตรช่วยพาหน่อย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ลุงมิตรพาหน่อยแล้วลุงมิตรทำคนเดียวเลยหรือไงเนี่ย
ช่วงนี้ มีมีมีน้องเข้ามาช่วยดูแลครับ